สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการรู้กายเห็นจิตรู้คิดเห็นธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมีข่าวประชาสัมพันธ์ในการรับสมัครอบรมธาตุรู้นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สิบสองแล้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เราก็จะมีการจัดที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งมี ญาติธรรมนะครับก็มีความศรัทธาในในวิธีการสอนของผมนะครับ ก็มีการเชิญมานะครับทางทางผมก็ยินดีนะครับที่จะจะไป อบรมณที่นั่นนะครับ ซึ่งในในการอบรมนะครับก็ได้มีการกำหนดวันกันไว้นะครับก็คือจะตรงกับอาทิตย์นะฮะที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งในการรับสมัครนะครับเราจะรับสมัครเนี่ยนะครับยี่สิบห้าท่าน โดยที่เราจะไปอบรมกันนะครับก็จะเป็นที่ครัวนะครับ ที่ร้านอาหารครัวกันเก่านะครับซึ่ง ก็หาไม่ยากนะครับก็คืออยู่หลัง มอราชภัฏนะครับภูเก็ต ซึ่งต้องขอขอบขอบคุณทางร้านนะครับก็ได้มีความเอื้อเฟื้อสถานที่นะครับไม่โดยไม่มีไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับทางทุกท่านที่ที่จะมาเข้าอบรมนะครับขอให้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับค่าอาหารเองนะครับโดยเรื่องเกี่ยวกับค่าอาหารนะครับอาจจะสั่ง อาหารทางร้านได้นะครับซึ่งผมดูแล้วราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครจะนำมาก็ได้นะครับ โดยการอบรมนะครับก็จะเรื่องเกี่ยวกับสถานที่หรือค่าอบรมเนี่ยก็ฟรีเหมือนเดิมนะครับส่วนค่าอาหารเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยดูแลกันเองนะครับ นะครับ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับ การรับสมัครนะครับก็ จะมีขั้นตอนของการรับสมัครนะครับ ก็คือ ท่านต้องสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏที่หน้าจอของท่านนะครับ นะครับเมื่อเมื่อสแกน คิว อาร์ Code ก็จะเข้าไปในในในรายกลุ่มในการรับสมัคร ท่านต้องแจ้งชื่อนะครับนามสกุลแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อกลับนะครับ โดยเมื่อเมื่อ ท่านเนี่ยรับสมัครเรียบร้อยนะครับ นะครับวันวันที่มีการอบรมนะครับก็คือวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจะต้องไปลงไปลงในทะเบียนนะครับในที่ครัวกันเกาเนี่ยนะครับแปดโมงถึงเก้าโมงนะครับ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่เก้าโมงนะครับจนถึงสี่โมงโดยประมาณแล้วก็จะมีการอบรม ภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับแล้วก็มีการสอบอารมณ์นะครับ เพื่อ ตรวจสอบเพื่อจะดูนะว่าท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับธาตุรู้เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทาง ทางครัวกันเก่านะครับและญาติธรรมนะครับที่ได้มีการเชิญมานะครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับพบกันในวันในวันอบรมนะครับ สวัสดีครับ